น้องเซน กี่โมงกี่ยามแล้วจ๊ะ จะ 2 ทุ่มแล้ว น้องเซนยัง ดู คลิปวิดีโออยู่เลย ไม่หลับไม่นอนนะยะ ทำแอปแบล ปากจูยืนเข่า นั่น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  โอ้ยหลับหลับน้องเซนหลับนะครับ เอ้ย น่ากลัว ทำอะไรจ๊ะ น้องเซนดูอะไรคะ
ดูแม่อายกันนะนะโม
ไอ้น้องนโม ดูอีกกี่คลิปคะ
ดูค่ะดู
เออ เอานานเลยเหรอ แล้วทำอะไรคะ กัดนิ้ว
ได้ค่ะ
ทำการบ้านเสร็จหรือยังคะ
ทำแล้วค่ะ
ทำที่ไหนเอ่ย
ที่โรงเรียนค่ะ
ไปเรียนวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมากมากค่ะ
ลงมากินขนมไหมคะ
กินค่ะ
กินเสร็จขึ้นเลย หรือว่านั่งเล่น
กินอะไรให้เสร็จปุ๊บแล้วก็ขึ้น
กลางวันกินข้าวกับอะไรคะ
ข้าวมัน ไก่ค่ะ
พี่เหล่ากินกับอะไร
ซีอิ๊ว
<laughs>
ทำไมพี่ชื่อถ้าเราชื่อแปลกจัง
โอเค นั้นก็แค่นี้ก่อนนะคะ
ขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดี
แล้วดูอีกแป๊บหนึ่งแล้วนอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ดู อะไรไปเรื่อยๆเลยป้า
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ